สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ผู้สอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เรามาเรียนบทที่ห้า งานประดิษฐ์ค่ะ วันนี้เรามาทำงานใบงานทักษะการเพ้นสีและอุปกรณ์เครื่องมือ ทักษะการเพ้นสีและอุปกรณ์เครื่องมือ เกรียง แปรงทาสี สี ดินสอปากกา ถาดใส่สี พู่กัน ตัวอย่างคำตอบใบงานนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ ทักษะการเพ้นสีและอุปกรณ์เครื่องมือ หนึ่ง เกรียง สอง ดินสอปากกา สาม แปรงทาสี สี่ ถาดใส่สี ห้า สี หก พู่กันค่ะ วิดีโอจบแล้วนักเรียนตั้งใจทำงานส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ